ขอรับ เมื่อวันที่ยี่สิบเก้าธันวานี้อ้าวนี่ก็ไปปลุกเสกงั้นเหรอแต่เขามีลีลาเดี๋ยวฟังก่อนนะ
อ้าว
ในขณะที่หลวงพ่อกำลังภาวนาอยู่นั้น ก็ปรากฏว่าลูกได้เห็นแสงสีดังกล่าวอันนี้เคยเล่าในตอนกลางวันแล้วนะว่ายาวพุ่งออกมาจากหลวงพ่อลงลงนั้นแต่ว่าที่ลูกจะถามไม่ได้ถามเรื่องนั้น มาถามเรื่องตรงที่ว่า เวลาลูกเอาสตังค์ไปถวายหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อก็แจกพระคำข้าวนั้น หนูเผลอไปจับมือหลวงพ่อด้วยความตกใจกลับมาไม่สบายใจเลยเพราะยังไม่ได้ขอขมาหลวงพ่อต่อไปนี้ลูกจะไม่จับมือหลวงพ่ออีกแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องไปจับคืน
<laughs> เออ ว่าไงป๋าปัญญาต้องไปจับคืน จะได้หายกันนะ
ใครกันไงล่ะ
เอ๊ะนึกยังไงไปจับมือได้ ว่าอาจจะตกใจอะไรก็ได้นะ
เราจะรีบเกินไป เรื่องธรรมดามันมากเลยกัน
ครับ อ๋ออันนี้ก็น่าเห็นใจนะ แต่เขาวงเล็บวันนี้
ไม่แต่ไม่มีโทษหรอกนะไม่เป็นไรนะ
ไม่ไม่เป็นไรไม่เจตนานะ
ใช่ใช่
แต่เขาก็วงเล็บวันนิดนึงบอกว่า อ่าหลังจากกลับมาแล้วไม่ทราบว่าเป็นยังไงอะไรดีหมดทุกอย่างมีโชคมีลาภลูกก็นึกว่าถ้าหากว่าได้จับหลวงพ่อต่อไปคงจะแต่แต่ ใช่ใช่ใช่
เออ
ทีแรกว่าขออภัย เอ๊ะจับแล้วมีโชคมีลาภจะจับต่อเลย เอาไปเก๊พ่อบอกล่วงหน้าบอกว่าจะไปจับคืนเหรอ
แล้วจะเอาคืน
มีหวังมีหวัง เนี่ย